เลนส์กันแดดแต่ละสีดียังไง เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเลนส์กันแดดถึงมีสีให้เลือกหลายสี แล้วแต่ละสีดียังไง ก่อนไปฟัง กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้กบด้วยนะคะ 1. เลนส์สีเหลือง เป็นสีที่เราสามารถแยกแยะวัตถุนั้นๆ ได้ดีขึ้น ซึ่งสีเหลืองเหมาะกับการใช้งานในที่ที่มีแสงน้อยนั่นเอง 2. เลนส์สีเขียว เป็นสีที่ทำให้เรามองภาพได้สบายตา ซึ่งสีเขียวจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง 3. เลนส์สีน้ำตาล เป็นสีที่ช่วยเพิ่มความคล้านของภาพ และช่วยลดแสงฟุ้งได้อีกด้วย ซึ่งสีน้ำตาลจะเหมาะกับการออกกำลังกาย กลางแจ้ง และก็เหมาะกับการขับรถด้วยนะคะ 4. สีเทาดำ ซึ่งเป็นสีที่ยอดนิยมมากที่สุดนั่นเอง เป็นสีที่ช่วยลดความเข้มของแสงได้มากๆเลยทีเดียว ที่นิยมมากกว่าสีอื่นก็เพราะว่า เวลาที่เรามองผ่านเลนส์จะทำให้สีไม่เพี้ยนเหมือนสีอื่นๆนั่นเอง สีเทาดำก็เลยเหมาะกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะขับรถ ออกกลางแจ้ง หรือกิจกรรมที่เจอแดดเยอะๆ สีเทาดำเหมาะสุดๆเลยค่ะ เมื่อรู้กันแล้วว่าแต่ละสีดียังไง อย่าลืมเลือกแว่นกันแดดให้เหมาะกับกิจกรรมของเรากันนะคะ